อะไรหรือปกติไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้องปรับฟัน
ไม่ต้องปรับฟันอ่าโอเคเปิดสวิตช์จัดเลย
เปิดสวิตช์ จัดเลย
เพื่อความรวดเร็ว
เพื่อความรวดเร็ว
ทดเวลาโม้ไปนานเหลือเกินนะครับผมอาจารย์อ้อน
เอาดูหัวหุ่นก่อนยังไม่ตัด
อ่าดูก่อนครับดูก่อนให้เวียนหัวก่อนสักสามสิบแปดรอบนะครับหมุนวนอย่างเดียวเลย
ดูก่อน ครับดูก่อน ครับดูนะครับ
อ่า จัดไปอาจารย์อ้อนทำไงก่อน
มันจะเหมือน มันเบอร์สี่สวมไปแล้ว
สวมไปแล้วนะครับ
จับคางให้ตึง เอาเอาคิ้วเป็นแบบ
อ่า อันนี้ทำให้ละเอียดนะอันนี้ทำให้ละเอียดนะ
จากนี้มัน ละเอียดละเอียดละเอียดครับละเอียดนี่เบอร์สี่
ละเอียดละออเลยเบอร์สี่แทงลงมาเลยอ่า
แทงลง
เลย
จับแขกให้เงยหน้าขึ้นนิดนึง
เขาไม่ใช่แขกเขาไม่ใช่คนประเทศอินเดียอาจารย์
แขกมาใช้บริการ
โอเคอย่างนั้นจบ
นะ
ภาษาไทยมันดิ้นได้
ครับนี่ดูนะฮะ
อ่าโอเค
นี่ อันนี้ทำข้างเดียวก่อน ให้ดู เพื่อที่จะเข้าใจง่ายเบอร์สี่นะครับปัตเตอร์เลียน
อ่าทำข้างเดียวก่อนนะครับ
ทีนี้มาดูข้างมาดูทรงในแบบเลยมันจะเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงครับ
ทรงในแบบ
ใช้เบอร์สี่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เหมือนเดิมแต่ว่าเอานิ้วมือมามามาขีดเส้นให้ปัตเตอร์เลียนมันโผล่ขึ้น
ขีดนี่วางตรงไหนตรงนี้วางตรงกลางเลยหรือเปล่า
ที่เราสักลงแค่ไหน เราก็เอาตรงนั้นอ่ะเป็นเป็นเขต
โอเคครับ รู้กันรู้กัน
รู้กัน
รู้กัน ที่ผมถามคือเสือกแล้วลูกศิษย์ลูกหาจะได้รู้ด้วย
ไม่เป็นไรนี่ดูนะ
ครับ
ปึ๊บ
แล้วก็แทงขึ้น
แทงขึ้น
ครับแทงขึ้น
ถามว่า
แทงขึ้น
ถามว่าเอาเขตไหนก็เขตที่เราสักลงนั่นแหละ
ครับเขตแดนไง
เขตแดนมัน ดูนะฮะ
โอเค
ทีนี้ถ้าจะให้มันเหมือนในภาพ
ง่ายๆ
พอเราทำอย่างนี้เสร็จ
เราก็ต้องมาปาด
ไม่ใช่เดี๋ยวดูก่อนฟังอธิบาย
ไม่ใช่อีกแล้ว
นี่เราก็ทำให้มันได้ฉากของมันก่อนว่า ปึ๊บ ฟันมันลงมาอย่างนี้ฟันมันลงมาอย่างนี้ฟันมันลงมาอย่างนี้แล้วมันก็เสยขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็เสยขึ้นอย่างนี้แล้วมันก็เสยขึ้นอย่างนี้
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็มาแบ่งผม
เราจะต้องแบ่งผม
ปึ๊บ
แล้วถ้าแบ่งก่อนได้ไหมเนี่ย
แบ่งก่อนมันจะไม่ได้เหมือนในภาพ
อ๋ออ๋อมันจะไม่เหมือนในภาพนะครับอันนี้อยู่ที่อาจารย์อ้อนนะครับผิดถูกก็
ถ้าแบ่งก่อนมันจะไม่เหมือนในภาพ
อาจารย์อ้อนคนรับผิดชอบนะครับ
ดูนะครับถ้าแบ่งก่อนมันไม่เหมือนในภาพ
ใช้เบอร์อะไรสวมเบอร์อะไร
เบอร์สอง
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเบอร์สองแล้วนะครับ
แล้วเราก็ทำให้เหมือนในภาพ
อ่า
ก็ควรให้มันละเอียดลงมานิดนึง
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้เองใช่ไหมครับ
อย่างนี้เอง
ครับ
พอเราใช้อย่างนี้เสร็จเราก็เอาเบอร์สองมาสวนลงนิดนึงเพื่อจะให้มันละเอียด
อืมสวน อ่านั่นก็ใส่กระเป๋าไว้แล้ว
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากๆ
thank you very much same same I have money กระเป๋า thank you
<laughs> ภาษาอังกฤษ ได้ได้เกรดไหนครับ
ไม่รู้เรื่อง ได้สองจุดจุดศูนย์ครับ
สองจุดศูนย์เอาจัดไปไหนบอกได้เมียฝรั่งฝรั่ง
เมียฝรั่งนั่นคืออยู่อยู่บนต้นไม้อ่ะพอผมขึ้นไปผมก็ได้กิน
ผมไม่อยากเชื่อเลย อ๋อฝรั่งต้นไม้ไปถูไปไถอยู่กับต้นฝรั่งเฉยๆอ่าครับ
ทีนี้พอเราใช้เบอร์สองเสร็จดูนะครับ เบอร์หนึ่งมา
อ่าเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งมาเปลี่ยน
เพื่อที่จะให้มันเหมือนในภาพ ในภาพมันเป็นเบอร์หนึ่งตรงนี้
ต้องเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าเบอร์ศูนย์ล่ะจะได้ไหมหรือมันจะขาวไป
ไม่เหมือนในภาพไม่เหมือนในภาพ
อ๋อในภาพมันจะเป็นเบอร์เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับ
เออเริ่มเหมือนละ
เหมือนแล้ว
เริ่มเหมือนละ
อ่า
เริ่มเหมือนละ
ครับ
ใครไม่เหมือนไงก็มองให้เหมือนนะครับ
เหมือนเนี่ย
มองให้เหมือน
พอเสร็จ พอเสร็จปุ๊บ
ครับ
ด้านเดียวนะเราจะทำแล้วเราจะใช้มีดโกนกันแต่งแล้วก็ไปไปย้ายไปทีหนึ่ง
อ่าโอเคใช่
ดูนะฮะ พอมีดโกนมาปุ๊บ ในภาพมันจะเป็นอย่างนี้ สวยมากๆเลยดูนะ เห็นไหมครับ
อื
นี่ในภาพมันจะเป็นอย่างนี้
ม
เราเห็นภาพแล้วเรายิ่งจะทำได้ง่ายฮะ
ครับเราเห็นภาพแล้วเราก็ยิ่ง
เรายิ่งมองเห็นภาพ
เราต้องคิดตีโจทย์ในภาพให้ได้ก่อนใช่ไหมช่างการเป็นช่าง
ตีตีให้ตีให้ได้ก่อน ครับ
ถ้าตีโจทย์ภาพไม่ได้เราก็ไม่ตัดหัวนั้นเลยนะไล่กลับบ้านเลยป่ะ
ไม่ใช่เราก็ต้องถามตกลงกันให้เข้าใจก่อน
อ๋อ ตก เข้าใจก่อนใช่ไหม
ว่าจะเอายังไงจะเอาสั้นหรือเอายาว
อ่ามีการตกลงกันก่อนเนาะ
ครับจะเอาสั้นหรือเอายาว
พอตัดไปตัดมาเคยมีไหมคนให้ตัดไปตัดมาแล้วหัวน่ะหมดทั้งหัวเลยอะไรเงี้ย
มีเขามี
มีไหม มี <laughs> ใช่ไหมอาจารย์เคยเจอไหม
ตอนนั้น ตอนนั้นตอนนั้นเขานั่งหลับอยู่
<laughs> ก็ไม่รู้เขาบอกถามว่าทรงอะไรละเมอบอก skinhead บอกงี้ใช่ไหม
ช่างตัดไปแล้วเขาลงมา
ลูดทีเดียวเลยจบเลย
ลูดไปเข้าไปหัวเลยเลยไปได้ skin block เลยนี่เห็นไหมฮะ
อ๋อ ต้อง skinhead
ในภาพเป็นอย่างนี้นะดูนะ
อ่าในภาพโอโอเคเลยโอเคโอเค
อ่าสวยไหมอ่าเราจะข้างหลังเนี่ยเขาเอาเบอร์สองนะ สวมเบอร์สองนะ
สวมเบอร์สองนะครับ
แล้วก็ไหลขึ้นไปเพื่อให้มันเข้ากับทรงมันอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ
ครับ ใช้ได้เฉพาะเบอร์สองนะเป็นเบอร์สามก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์นนท์
เบอร์สามก็ยาวไป
อ่ายาวไปใช้เบอร์สองอย่างนั้น
ครับใช้เบอร์สองด้านหลังเพราะมันเป็น
เป็นสูตร ถ้าคนใช้เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรนี่ผิดสูตรใช่ไหมอาจารย์นนท์อ่าดันมานี่หน่อย
ที่มันจะมันจะมัน มันจะเป็นทรงรองทรงสูงไป
อ่าจะเป็นลองสูงสูง
อันนี้มันรองทรงกลาง กลางต่ำๆนิดๆกลางต่ำๆ
ครับ และหางเป็ดนี่แหละครับ
เขาเอาตัวกึบมา
อ่าตัวกึบมา
มันมีตัวเล็กมากึบเป็นเส้นอีก
อ่า
พอเราขึ้นเบอร์สองได้อย่างนี้แล้วนะ
มีความสุขกับการทำงานเนาะอาจารย์อ้อนเนาะ
มีมีครับมีมีมีมากๆเลย
เหมือนงานศิลปะการวาดรูปการอะไรอย่างเงี้ยอ่าการตัดผม
ครับนี่ดูนะทีนี้ก็เอาไอ้ตัวนี้มา
เอาตัวกึบ
ตัวกึบมาอย่างนี้
อ่าตัวกึบมาจัดไป
จัดไปให้มันเป็นเส้นเป็นแนวอย่างนี้นี่
ครับ
เห็นไหมครับ กึบอย่างนี้
ครับ
ด้านหางนี่เราก็กึบออกซะอย่างนี้นี่
ถ้าอยู่หางก็จะกลายเป็นรองทรงกลางหางเป็ดอีก
มันจะ ใช่มันจะเป็นหางเป็ดนี่กึบอย่างนี้นี่
อ่า หางเป็ดเดี๋ยวจะต้องมาแก้ตรงหางเป็ดอีกเนาะ
ครับยาก ดิ้นหาเอา ถ้าเป็นช่างที่ดีเขาจะดิ้นดิ้นหาได้
ครับไม่ใช่ช่างที่เลวเนาะ
ช่างที่เลวนี่ลื้อไปเลยหัวไม่ใช่หัวเราหัวหุ่น
ช่างที่ดีก็ไม่ใช่ช่างที่เลว
ช่างที่เลว
อาจารย์อ้อนเคยพูดบ่อยนะครับ
ครับเพราะช่าง
ด่างลายไม่ใช่หัวเรา
หัวหุ่น
หัวหุ่นหัว
ช่างที่เลวแบบนั้น
<laughs> ที่เลว
อันนั้นช่างที่เลว ถ้าช่างที่ดีต้องรับผิดชอบ
ช่างที่ดีไม่ช่างที่ดีนี่เขาต้องไปทำบุญที่วัด
ลูก ใช่
นะนี่ก็เรียกช่างที่ดี
ใช่
ถ้าช่างเขาเถอะล่ะ
ช่างเขาเถอะนี่แปลว่าไปเรื่อยๆเพราะมันงูเหมือนงูเลยอืม
ไปเรื่อยๆครับเหมือนงูด้วยนะเนี่ย
เออมันเละ
งูก็เลื้อยไปเรื่อยของเขาเราทำไมต้องไปโทษงูด้วย
ไปเรื่อยครับ มันเลียนแบบมัน
งูว่าอาจจะดีก็ได้งู
แล้วก็เอานี่ออก
เอาออกแล้วนะครับตอนนี้เอาออกแล้วสวัสดีครับ
แล้วก็เอาผมมาหวีเห็นไหมเหมือนในภาพเลยเห็นไหม
อ่าเหมือนในภาพเลยนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนในภาพเลยตอนนี้อ่าฝั่งนี้
เหมือนในภาพเลยเห็นไหมเห็นไหม
แล้วทำไงต่อทีนี้หรือเสร็จหรือยัง
ก็เสร็จเลยเนี่ยเขาไม่เอาข้างบนออกหรอกคนนี้
เสร็จแล้วใช่ไหม
เขาไม่ชอบเอาข้างบนออก
อืม
เห็นไหมครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับนี่ครับสรุปว่า
สรุปว่า
เหมือนในภาพ
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์นอนการงานและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ